บริษัทเสือสยามสตูดิโอจำกัดนะคะผู้ผลิตซีรีส์คู่เตะแข้งบิน ผลงานการกำกับโดยคุณบอมอัศจรรย์นะคะที่ได้รับการสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์พาสื่อมวลชนนะคะร่วมบุกเบื้องหลังการถ่ายทำฉากใหญ่ของซีรีส์โดยจะเป็นฉากก่อนการแข่งขันแมตช์เยาวชนครั้งสำคัญนะคะไปเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาโดยมีนักแสดงนำอย่างคุณโก๊ะตี๋นะคะมาสวมวิญญาณโค้ชบอลนะคะในซีรีส์พร้อมด้วยนักแสดงอีกมากมายนะคะเข้าร่วมฉากอีกด้วยนั่นเองค่ะ
จริงแล้วว่าซีรีส์คู่เตะแข้งบินเนี่ยมันเป็นความต้องการผมที่อยากจะแบบคือผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นบอลไทยไปบอลโลกฮะผมเลยอยากทำซีรีส์ที่มันแบบให้ให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนได้มาเตะฟุตบอลเยอะๆเพราะว่าถ้าเราจำได้สามสิบปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นยังไม่ไปบอลโลกเลย แต่เขามีการ์ตูนซึบาสะ ทำให้เด็กญี่ปุ่นเนี่ยหลายสิบล้านคนเลยลุกขึ้นมาเตะบอลแต่บ้านเราเนี่ยไม่มีสื่ออะไรเลยที่จะทำให้เด็กแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากมีไอดอลหรืออยากจะแบบ เล่นกีฬาฟุตบอลจริงจังอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาฮะครับ
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเหมือนเหมือนละครเรื่องเนี้ย หนูเนี่ยเป็นโค้ชดำก็มันจะสะท้อนอะไรบางอย่างให้กับคนบางคนหมายความว่าตอนเด็กหนูไม่ได้รับการคัดเลือกให้เตะบอลไม่ได้รับการลงเล่นสนามคือเป็นเป็นนักฟุตบอลที่ไม่มีใครสนใจเลยแต่ คนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องฟุตบอลใช่ว่าจะล้มเหลวกับการเป็นโค้ช ถึงแม้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่อาจจะไม่ได้สำเร็จเป็นโค้ชก็อาจจะสำเร็จได้นะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเขาผู้กำกับเขาแบบวางไว้สองทีมก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งของพี่ต๊อกสุปกรณ์ก็จะเป็นเหมือนทีมของแมนยู ของหนูนี่จะเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งที่อยากจะสื่อคืออย่างนั้น
ก็ดีค่ะเล่นเป็นแม่นางเอกนะคะก็เป็นเอ่อเอ่อ เจ้าของอะไรนะ
เจ้าของโรงแรม
เจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ของโรงแรม
เป็นประธานหอการค้า
เป็นประธานหอการค้าเออโทษ
ประธานหอการค้า
จังหวัด
ใช่ค่ะ
โทษโทษ
นครศรีธรรมราช
ใช่
ใช่ค่ะเป็นตัวแทนก็เรื่องราวนะคะเรื่องนี้ก็จะเน้นเรื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็จะให้เห็นนะคะเอ่อวิถีชีวิตของคนนครนะคะมีเครื่องถมมีเอ่อหลายๆอย่างนะคะโรตีชาชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายอย่างแล้วก็ จตุคามรามเทพก็มี
ใช่ค่ะ
นะฮะทะเลมีขนอมมีอะไรเงี้ยคืออะไรที่เป็น
ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
ของดีเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของนครศรีธรรมราช
ใช่
อยู่ในละครเรื่องนี้หมด
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าผมเนี่ยก็คือน่าจะเป็นแรงบันดาลใจในจุดที่แบบว่าเห็นอะไรที่มันน่าสนใจ เห็นประกายสักนิดหนึ่งของหิ่งห้อย ถ้าลองไปเจียระไนมันก็จะเป็นเพชรเม็ดงามได้มันเหมือนคนที่มองเห็นอนาคตของเด็กคนหนึ่ง แล้วก็มันมองฝันไปไกลเหมือนกับตัวแทนของทีมชาติเลย อ่า ก็เลยผลักดันเหมือนแม่มองอ่ะ ผลักดันเพชรเม็ดงามเรามีส่วนเจียระไนด้วยตรงนี้
อ่า
ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมตรงนี้ อ่านบทแล้วถามพี่บอมว่า เอ๊ะไอ้บทอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเป็นคนอื่นนะ พี่บอมบอกว่าตอนผมเขียนผมนึกถึงพี่เลย
ใช่ครับ
อันนี้
เออ
ใช่ครับ
ดีใจมาก
ใช่ใช่
ดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
พระเอกของเราก็วิเซนเต้นะครับวิเซนเต้เนี่ย
นี่ฮะ
ก็ดีกรีก็จะเป็นนักฟุตบอลเยาวชนตัวจริงของชุดเยาวชนของทีมการท่าเรือใช่ไหมลูก
ครับ
เป็นแชมป์เดาะบอลประเทศไทย
อ่า
อ่านี่ฝีมือไม่ต้องพูดถึงหน้าตาจะเป็นรองนิดนึงอันเนี้ยแต่ว่าในบทเขาจะเล่นเป็นคนที่หล่อที่สุดในจังหวัดนะครับสังเกตจากทรงผมนะครับ
เป็นเด็กปั้นของมาดาม
อ่าเหมือนกันแล้วก็คนนี้ก็อ่าน้องอิด น้องอิดก็จะเป็นมาจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีใช่ไหมลูก อ่าเป็นนักบอลตัวจริงของทีมสุรศักดิ์มนตรี
ครับ
สแน็คเนี่ยเขาจะเป็นนักแสดงวัยรุ่นดาวรุ่งอ่าที่หน้าตาดีหล่ออ่าเป็นที่สนใจของแฟนคลับหลายคนแล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ ชื่ออะไรบอกที่ซิม
ซิมซิม
ในบทรับบทเป็นเจเจนี่ก็เป็นน้องตัวจริงก็เป็นนักฟุตบอลดาวซันโว ซันโวลีกอะไรบอกเข้าไป
ศิริศักดิ์มินิลีกครับ
อ่าติดจากมินิลีกนะครับส่วนนี้ก็คือน้องไข่มุกเรารู้จักกันอยู่แล้ว เอฟ ซี เยอะมากโค้ชชุ่มโค้ชชุ่มเป็นอดีตโค้ชเยาวชน สิบเจ็ด ปีทีมชาติไทย
ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเราไม่ได้ทำเล่นๆ ผมอยากจะให้แบบซีรีส์ออกมาเนี่ยเห็นเลยว่าเวลารูปเกมที่มันขึ้นในเกมเนี่ยมันเป็นเทคนิคจริงๆของการแข่งขันดูแล้วสนุกดูแล้วเชื่อดูแล้วสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กว่าเฮ้ยเราสามารถทำแบบนี้ได้เก่งแบบพี่เวนเซนเต้ได้เก่งแบบพี่ซิมได้แบบพี่อิดได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วไอ้นี่แหละครับมาทำไม
คนนี้คือใครครับ
ตัวป่วนตัวป่วน
คนนี้คือใครอ๋อน้องโยโย่โยโย่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ influ
อินฟลูเอนเซอร์ครับ
อ่าก็มีความตลกสนุกสนานมาสร้างสีสันเป็น
ก็ก็เราดูในได้ในหนังนะครับ
ตลกรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมสร้างสีสันกับพี่โก้กับพี่จิ้มตั้งแต่เล่นมาสิบคิวยังไม่เห็นตลกเลยครับ
ก็ก็ก็คอยถ่าย
ยังไม่ขำเลยสักอัน
มันสนุกของมันอยู่อ่ะ
คอยถ่ายอยู่
ผมพยายามปั้นสุดฤทธิ์เลยเนี่ย
สนุกสนุกสนุกไม่หนูเคยถามนะหนูเคยถามพี่บอมว่าพี่บอม ทำละครแบบนี้ทำไมพี่ไม่เอานักแสดงมาเล่น
อ่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน
นักแสดงที่พอเตะบอลได้อะ ทำไมไม่เอามาเล่นพี่บอมบอกว่า พี่อยากได้ชีวิตเรื่องราวของนักบอลมากกว่าชีวิตของตัวละคร
ใช่
ก็เลยเอานักฟุตบอลที่ เล่นหมาไม่เด็กมาเล่นนะอ่ะ
เล่นเล่นเก่งเล่นเก่งเล่นเก่ง
เล่นเก่งประดุจ
เล่นโอเคเลย
ที่สุดในโลกอ่า
โค้ชโค้ชโค้ชคะโค้ชชุม
โค้ช
ก็เอ่อตื่นเต้นครับ เพราะว่าพี่บอมบังคับให้ผมเล่นสัก
เล่นด้วยเล่นด้วย
ครึ่งนาทีแล้วก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ได้ช่วยออกแบบหลายๆฉาก ก็วันนี้ก็เป็นฉากเอ่อ
การแข่งขัน
ฉากแข่งฉากแข่งเนาะก็ได้ช่วยออกแบบก็จะพยายามออกแบบให้มันดูสมจริงมากขึ้นที่สุดนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พยายามทำครับผม
ก็จริงๆยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าจริงๆก็หนูก็ได้ไปศึกษาว่าเออบอลจริงๆเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้มาซึมซับกับละครเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็ถือว่าทำการบ้านอย่างหนักมากๆ
ค่ะ
ใช่ใช่
จริงๆแต่จริงๆจะขอนิดนึงคือจริงๆแล้วไม่อยากใช้คำว่าละครเพราะว่าของเราเนี่ยเราถ่ายทำแบบหนังเราอยากใช้คำว่าภาพยนตร์ซีรีส์มากกว่าครับเพราะค่อนข้างที่จะหลายคัดแล้วก็เยอะจนโกติกับพี่จิ้มค่อนข้างจะบ่นเล็กน้อย
อ่าซีรีส์
เยอะไป ไปสรรหาเรียนมาจากไหนไม่รู้ มีใกล้แคบไกลมีเดียมฝั่งนี้ โอ้โหแล้วถ่ายกล้องเหมือนหนังเอาจริงถ่ายเหมือนหนังไม่ได้เหมือนละครเพราะถ่ายเหมือนละครเนี่ยนะวันหนึ่งได้หลายซีนนะพี่จิ้ม วันหนึ่งเนี่ยห้าซีนเนี่ยถือว่าเก่งแล้วเรื่องเนี้ย อูถ่ายแบบ
อยากให้ดีอยากให้ออกมาดีอยากให้สวยแต่ว่าแต่ก็แต่อยากจะขอบคุณนิดนึงคือชอบพี่โก้กับพี่จิ้มมากคือตอนที่ได้ได้ติดต่อพี่โก้กับพี่จิ้มมาเล่นเนี่ยผมบอกเลยผมไม่อยากได้ตลก
ใช่
นอกเรื่องไหมคะมีนอกบทเยอะไหมคะ
ไม่ก็นิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าคือ
ไม่มี ไม่มีนอกบท
น้อยมากเลย
คืออยากอยากให้ทางพี่จิ้มกับพี่โก้เนี่ยเล่นแบบเล่นแบบชีวิตจริงดราม่าคือแบบน่ารักแต่ไม่ใช่แบบมาตลกป๊อกปักเลยผมไม่ไม่อยากได้แบบนั้นครับ
จริงๆอยากให้ดูเรื่องนี้ว่า หนูก็ถามพี่บอมเหมือนกันนะพี่บอมหนูเล่นตลกนะพี่พี่เอาหนูมาแล้วแบบให้เล่นแบบรู้สึกว่าแล้วพี่บอมเขารู้ว่าหนูเป็นคนที่มี inner เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล
ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้คือพออยากให้ไปดูแล้วกันว่าหนูจะรู้ว่าจะรู้ว่าความมี inner ของพี่จิ้มของหนูหรือว่าของแต่ละคนเนี่ยอันนี้เมื่อกี้เนี่ยพูดแย่พูดเล่นนะจริงๆแล้วน้องเป็นนักฟุตบอลที่เล่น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 ได้แล้วก็ที่สำคัญคือแค่แค่บอกบอกน้องบางทีน้องไม่เข้าใจว่าการการแสดงกับชีวิตจริงเป็นยังไงแค่บอกทุกคนเข้าใจใช่ไหมมึงเข้าใจไหม หลบเต้หลบเต้เข้าใจไหม
เฮ้ยเฮ้ยพระเอก
อ๋อพระเอกโทษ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 
เสียทรงพระเอกอะ
แล้วก็ยี่สิบสองสิงหาเนี่ยนะครับก็สามารถติดตามภาพยนตร์ซีรีส์คู่เตะแข้งบินได้ทางช่องสามนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีทั้งหมดหก อี พี ครับผมครับ
แฟนๆ สามารถติดตามความสนุกของซีรีส์คู่เตะแข้งบินนะคะที่จะเริ่ม on air อี พี แรกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี ได้เลยนะคะ